นะครับเราก็มาพบกับ อดีตประธานสภาเด็กและเยาวชนอำเภอแก้งสนามนางและคณะกรรมการจังหวัด นครราชสีมานะครับ หน้าที่ที่เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนของอำเภอแก้งสนามนางนครราชสีมา หน้าที่เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีนะครับทำให้เราได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับทำให้เรากล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าทำในสิ่งที่ ที่ดีอะครับ เป็น เช่นไม่ว่าจะเป็นจิตอาสาหรือว่าโครงการพัฒนาศักยภาพต่างๆนะครับ แล้วก็ได้พบ เพื่อนใหม่ๆได้พี่ได้น้องอะครับได้รู้จักคนอีกมากมายครับ
ก็ เมื่อหมดวาระแล้ว ประธานเติ้ล มอบหมายหรือส่งไม้ต่อให้กับ เด็กเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนเติ้ลว่าไง
ครับก็ในการเป็น ประธานสภาเด็กและเยาวชนนะครับหรือว่าเป็นคณะบริหารมันจะมีอาอายุการทำงานอยู่ที่สองปีนะครับก็พอหมดวาระปุ๊บก็ต้องคัดเลือก คนใหม่เข้ามาหรือเราเราอาจจะเป็นอีกก็ได้ครับแต่ว่าผม ส่งไม้ต่อให้น้องนะครับให้ น้องๆได้ฝึกขึ้นมาเป็นผู้นำครับได้กล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็
ประธานเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนแล้วคุณเติ้ลติดตามผลผลงานหรือกิจกรรมของรุ่นน้องอย่างไรครับ
ส่วนมากผมก็จะดูใน ไลน์กลุ่มครับส่วนมากก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลาครับหรือว่าทางแฟนเพจนะครับ
อ๋อครับอันนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เติ้ลมากนะครับกับ การให้สัมภาษณ์
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ลูกครับให้คำนิยามกับเยาวชนรุ่นใหม่และวัตถุประสงค์ในการจัดค่ายเยาวชน
คำนิยามนะฮะตามตามกฎหมายครับเด็กก็คือบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเป็นต้นไปนะครับแล้วก็เด็กที่อายุ สิบแปด ปีเป็นต้นไปเนี่ยถือ สิบแปด ปีไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีเขาเรียกว่าเยาวชนนะแล้วก็คำนิยามสำหรับเด็กของเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ก็คือ เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยคือคือเขาเรียกว่ากำลังที่สำคัญของชาติครับแล้วก็เป็นหัวคิดเป็นแนวคิดสมัยใหม่ดังนั้นแล้วเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยจะนำประเทศชาติของเรานะฮะไปสู่ความเจริญได้ แล้วก็ในส่วนของการจัดค่ายในวันนี้ก็สอดคล้องอย่างที่พูดครับว่าค่ายนี้คือค่ายค่ายที่พัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนตำบลแก้งสนามนางซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแก้งสนามนางแล้วก็เป็นการจัดค่ายเพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนในตำบลแก้งสนามนางครับเพื่อให้มีความเป็นผู้นำนะฮะแล้วก็เป็นผู้นำทางแนวความคิดต่างๆอีกอย่างหนึ่งฮะในปีนี้ที่ทางทางองค์การบริหารส่วนตำบลแก้งสนามจัดก็คือเพื่อที่จะรณรงค์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็ให้เป็นทั้งผู้นำแล้วก็เป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมไปด้วยครับควบคู่กันไป
ก็อีกอย่างนะครับก็ให้พี่ทู ฝากแง่คิดให้กับเด็กรุ่นใหม่นะครับ
ก็สำหรับผมเองเนี่ยก็เคยการผ่านการเป็นเด็กเยาวชนมาแล้วแล้วก็ผ่านค่ายมาเยอะแยะครับจากการที่ทำค่ายผ่านค่ายจนวันหนึ่งตัวเองได้รับโอกาสมาเป็นวิทยากรเนี่ยนะตรงนี้ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีครับสำหรับผมในการที่จะได้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับต้องขอบคุณโอกาส ขอบคุณโอกาสแล้วก็ขอบคุณประสบการณ์ที่ทำให้เรามีอยู่ตรงนี้ดังนั้นแล้วอยากจะฝากบอกน้องๆเด็กและเยาวชนทุกคนครับว่าหากทุกท่านมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองขอให้พัฒนาตัวเองนะฮะแล้วก็หากวันหนึ่งเราเลือกที่จะพัฒนาตัวเองไปทุกๆวันเนี่ยเราจะกลายเป็นบุคคลที่ดีและบุคคลที่เก่งต่อไป
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ทูด้วยนะครับ เราจะพบไม่ได้กับแม่งานใหญ่ ท่าน รองปลัดตำบลแก้งสนามนางนะครับกับ การจัดกิจกรรมครั้งนี้แม่ครับก็จะถามเรื่องกิจกรรมครั้งนี้ที่เห็นเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เข้ามากิจกรรมทำกิจกรรมครั้งนี้แม่รู้สึกยังไงครับ
อืม เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ กิจกรรมของเด็กเนี่ย มันจะมีแต่ละแต่ละครั้งเนี่ย มันจะไม่ค่อยซ้ำกัน จะหลากหลาย แล้วสิ่งที่เรา เน้นในเรื่องการมอบให้เด็กๆเนี่ย คือการกล้าแสดงออก และก็การเป็นจิตอาสา นะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมในแต่ละรอบเนี่ย ก็นอกจากสันทนาการที่สนุกสนานเนี่ย ก็น่าจะเป็นในเรื่องของสาระ สิ่งดีๆที่นำไปใช้ได้ในชีวิตจริงๆนะคะ ซึ่งหลายรุ่นที่ผ่านมาก็น่าจะ น่าจะเห็นผลนะคะ ในใน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือทุกคนจะได้รับเสียงตอบรับจากสังคมที่ค่อนข้างจะดีนะคะ วันนี้คิดว่า ลูกๆทุกคนก็น่าจะคิดเหมือนที่แม่รองคิด นะคะ น่าจะได้รับความรักความสามัคคี แล้วก็เป็นสายใยที่ผูกกันไปเรื่อยๆเป็นรุ่นๆให้เกิดความสุขในสังคม
ก็อีกอื่นก็ จะขอให้แม่ฝากแม่ลองฝาก เชิญชวนเยาวชนที่ยังไม่กล้าแสดงออกหรือยังไม่กล้าที่จะมาร่วม กับเยาวชนทางอำเภอ
ก็อยากจะฝาก เด็กๆเยาวชนนะคะ อยากจะให้ ตระหนักในข้อหนึ่งก็คือว่าเราคือคนไทยนะคะแล้วก็หน้าที่ของคนไทย ที่ควรจะต้องทำร่วมกันนั่นก็คือทำให้สังคมของเราเนี่ย เกิดความสุขนะคะแล้วก็การรักถิ่นที่อยู่ของตัวเองนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าจะต้องดำรงอยู่เพื่อให้ ถ้าจะพูดถึงความเป็นชนเผ่าความเป็น ท้องถิ่นนะคะ ซึ่งคนที่ต้องสืบทอดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นสายเลือดถ้าเป็นคนที่อื่นเนี่ยก็คงจะไม่รักถิ่นฐานบ้านเกิดตัวเองนะคะแต่ถ้าเป็น คนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็อยู่ในถิ่นฐานแล้วก็เอาความรู้ความสามารถหรือศักยภาพที่ได้จากการเข้าค่ายวันนี้เรานำไปใช้ในการใช้ชีวิตแล้วลองสะท้อนกลับมาหารุ่นน้องนะคะมันก็จะเกิดสายใยเกิดความผูกพันแล้วก็จะเกิดความต่อเนื่องนะคะมัน การทำค่ายให้สำเร็จไม่ใช่เรื่องที่เกิดไม่ได้นะคะแต่ความยากของมันก็คือทำยังไงให้มันยั่งยืนนั่นเองนะคะก็ฝากถึงลูกๆนะคะให้ ให้เข้ามาร่วมกันแล้วก็แสดงออกในเชิงบวกร่วมกันเพราะทุกคนเยาวชนเนี่ยเป็นวัยที่มีพลังมีคุณค่านะคะเพียงแต่ว่าเราจะดึงด้านบวกของเราเนี่ยออกมาทำเพื่อคนอื่นได้หรือไม่อันนี้เป็น อยากให้คิดตรงนี้แล้วลองกลับเข้ามาแสดงออกในเวทีนี้ นะคะเราจะได้อะไรกลับไปแน่ๆ
ก็ จากนี้ก็ขอขอบคุณแม่รองนะครับที่ให้แง่คิดดีๆกับเยาวชนรุ่นใหม่ครับ นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วกับ กิจกรรมโครงการส่งเสริมพัฒนา ศักยภาพของเด็กและเยาวชนตำบลแก้งสนามนางนะครับกับ หวังว่า จะได้รับ สาระสำคัญกับเยาวชนกับทีมงานวิทยากร และ บรรยากาศของเยาวชนที่ทำกิจกรรมร่วมกัน หวังว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือตอบโจทย์ ก็ สิ่งอื่นใดก็ขอฝากให้กับ เยาวชนรุ่นใหม่ที่ คิดจะกล้าแสดงออกกล้าทำ ก็เข้ามาร่วมร่วมกับ สภาเด็กและเยาวชนของอำเภอได้ทุกจังหวัด ทุกอำเภอก็จะมีกิจกรรมแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณ กับแม่รองและ ทีมวิทยากร และก็ ประธานเติ้ลด้วยนะครับ ครับ